วันนี้ครับ ISUZU มีข้อแนะนำดีๆครับ มาดูกันครับ ห้า จุดบ่งชี้ยางเสื่อมสภาพถึงเวลาต้องเปลี่ยนเส้นใหม่แล้ว ยางรถยนต์ครับเป็นสิ่งสำคัญครับที่จะช่วยให้การขับขี่อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งช่วยในเรื่องของการเกาะถนนได้เป็นอย่างดี ช่วยให้เบรกได้มั่นใจยิ่งขึ้น และช่วยรีดน้ำเมื่อต้องขับลุยน้ำท่วมขังนะครับ ดังนั้นครับควรใช้ยางที่มีสภาพที่ดีเยี่ยมอยู่เสมอ หนึ่ง ดูที่สะพานยาง ถ้าดอกยางสึกจนอยู่ในระดับเดียวกับสะพานยางนะครับ ก็แสดงว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนใหม่ สอง ความลึกของร่องดอกยางครับ ปกตินะครับร่องดอกยางใหม่จะลึกประมาณ แปดถึงเก้า มิลลิเมตรนะครับ แต่ถ้าหากดอกยางลึกไม่ถึง สี่ มิลลิเมตรแล้ว ควรรีบเปลี่ยนยางทันที ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญครับต่อความปลอดภัยในการขับขี่ สาม สภาพหน้ายางครับ สังเกตสภาพหน้ายางไม่ควรมีรอยบาดหากพบแผลลึกนะครับ หรือการบวมร่อนก็ควรที่จะเปลี่ยนยางทันทีสี่ครับ สังเกตความแข็งกระด้างครับ รอยแตกลายงาครับ จุดนี้สังเกตได้ง่ายครับ ที่เนื้อยางขอบยางครับ ซึ่งสาเหตุมาจากการถูกแสงแดดเป็นเวลานาน ควรเปลี่ยนทันที ห้าครับ แก้มยางบวมถูกบาดถูกเสียดสี โดยสังเกตครับที่แก้มยางว่ามีการบวมนูน รอยบาด รอยฉีก ต้องเปลี่ยนทันทีครับ และนี่ก็คือ ห้า จุดบ่งชี้ครับ ยางเสื่อมถึงเวลาต้องเปลี่ยนเส้นใหม่กันแล้วครับ คุณผู้ชมครับ